สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธ์นะครับวันนี้มาถึงตอนที่ 588 นะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธ์จะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้คำปรึกษาก็จะมีลิงก์หมายเลขโทรศัพท์นะครับช่องทางทางติดต่อใน YouTube นั่นเองนะครับ ในตอนที่ 588นะเป็นเรื่องของกรณีที่มีลูกหนี้มากู้ยืมเงินเรานะครับปรากฏว่าไม่มีสัญญากู้มีแชทไลน์มีสลิปโอนนะครับยอดน้อยฟ้องได้ไหมนะครับ ก็เป็นคำถามที่พบเจออยู่บ่อยครั้งนะครับในช่วงนี้นะครับเนื่องจากว่าเจ้าหนี้ครับ ให้ลูกหนี้กู้ยืมเงินแล้วก็ไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้กู้ยืมเงิน ซึ่งในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 653 เนี่ยการฟ้องเรียกเงินที่ให้ยืมคืนเนี่ยจะต้องมีหลักฐานลงลายมือชื่อผู้ยืมมาแสดงนะครับกฎหมายบังคับเลยนะครับว่าจะต้องมีหลักฐานลงลายมือชื่อของผู้กู้ยืมมาแสดงมิฉะนั้นจะฟ้องร้องบังคับไม่ได้ คำถามที่แฟนคลับมักจะถามก็คือว่าไม่มีหลักฐานกู้ยืมเงินแต่มีสลิปโอนเงิน นะจะฟ้องได้ไหม นะครับถ้าตอบอย่างนี้เลยเนี่ยฟ้องไม่ได้ เพราะสลิปโอนเงินเนี่ยไม่ใช่หลักฐานการกู้ยืมเงิน หลักฐานการกู้ยืมเงินตามกฎหมายเนี่ย ศาลฎีกานะครับเคยตัดสินไว้ในคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 13511/2556 นะครับในปีพ.ศ. 2556 เนี่ยเขาบอกว่าหลักฐานการกู้ยืมเงินเนี่ยควรมีถ้อยคำหรือใจความที่แสดงให้เห็นว่ามีการกู้ยืมเงินกันหรือมีการกำหนดให้มีการเรียกดอกเบี้ยแก่กันนะครับ ฉะนั้นเราจะเห็นแล้วว่า หลักฐานการกู้ยืมเงินเนี่ยควรจะมีถ้อยคำดังกล่าวการที่สลิปโอนเงินเนี่ยไม่มีถ้อยคำว่ากู้หรือยืมเงินนะครับไม่มีถ้อยคำว่าจะคืนมีเพียงหลักฐานการโอนเงินเขาไม่ได้เรียกว่าสัญญากู้ยืมเงินนะครับ สลิปโอนเงินทางมือถืออะไรก็แล้วแต่เงี้ย ไม่ใช่หลักฐานการกู้ยืมเงินนะครับเป็นเพียงสลิปโอนเงินนะครับฉะนั้นถ้าเอาสลิปมาฟ้องเนี่ยไม่ได้ จะต้องไปทำ หนังสือสัญญากู้กันก่อนนะครับส่วนคำถามที่แฟนคลับเนี่ยมักจะถามกันมา เป็นประเด็นสำคัญเลยเนี่ยก็คือว่าถ้าไม่มีหลักฐานกู้ยืมเงินจะเอาแชทใน LINE แชทใน Facebook Messenger เนี่ยมาฟ้องลูกหนี้ได้ไหมก็ต้องตอบว่าได้นะครับแต่ว่าจะต้องมีข้อความที่รัดกุมหมายความว่าอะไรต้องมีข้อความนะครับ ตามที่กฎหมายกำหนดนะครับตามที่กฎหมายกำหนดเช่นคำว่าอะไรคำว่ากู้ยืมเงินจะคืนนะครับให้กู้เมื่อไหร่มีต้นเท่าไหร่มีดอกเท่าไหร่นะครับจะคืนเมื่อวันที่1ของเดือนนะครับโดยวิธีอะไรนะครับหากไม่คืนนะครับจะผิดนัด ทั้งหมดไหมนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าบอกว่า ในแชทเนี่ยอาจจะบอกว่าจะคืนเมื่อไหร่แต่ไม่ได้บอกว่ายืมเงินหรือยืมอะไรมาบอกแค่จะคืนเงินแต่ไม่ได้บอกว่ายืมเงินที่กู้ยืมเงิน ในยอดเท่าไหร่เนี่ยอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับฉะนั้น วิธีการก็ควรจะมีการพูดคุยรายละเอียดของสัญญากู้ยืมเงินนะครับรายละเอียดของข้อตกลงการให้กู้ยืมเงินในแชทไลน์ในแชทเฟซไว้นะครับเพื่อเอามาเป็นหลักฐานในการฟ้องแต่นะครับ ถึงแม้จะมีสัญญากู้ถึงแม้ไม่มีสัญญากู้แต่มีแชทไลน์แต่เงื่อนไขสำคัญในการฟ้องเรื่อง เงินที่กู้ยืมเงินคืนเนี่ยก็คือกรณีที่ลูกหนี้เนี่ยมันไม่มีทรัพย์สิน ถ้าลูกหนี้เนี่ยไม่ทำงานไม่มีรายได้นะครับ ไม่ทำงานไม่มีรายได้นะครับฟ้องไปเนี่ยไม่คุ้มนะครับไม่คุ้มได้กระดาษเปล่าอันนี้ต้องบอกเลยนะครับ ถ้าฟ้องไปเนี่ยอาจจะได้กระดาษเปล่านะครับฉะนั้นคำถามที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็อยู่ที่ว่าฟ้องไปแล้วได้คืนเงินไหมยอดน้อยเกินไปไหมบางทีให้กู้ 3-4 หมื่นนะครับยอดน้อยค่าทนายคุ้มไหมนะครับอันนี้ก็ต้องฝากไว้ให้คิดนะครับ เราอาจจะเสียเวลากับตรงนี้นะครับ นี่คำถามต่อไปว่าแล้วถ้า ไม่จ้างทนายนะครับก็อาจจะต้องไปลองติดต่อสถานีตำรวจดูนะครับว่าให้เขาเรียกมาไกล่เกลี่ยได้ไหมนะครับ ก็จบในตอนที่588นะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอในตอนที่588เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ